สาม กูยังว่ามาปะเอามาเอาปลาคอใหญ่ มันเป็นคัก อ๋อ
ปลาดุกนะ ปลาดุกพัก
ปลาคอแผลนี่ อันนี้ครับ โอ้ ใช่เด้เนาะ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขทุกคนเนาะ วันนี้มาพบมาพอกับบ่าวสกลคนมักม่วนพี่น้องม่วนอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็มาหากินหาอยากพี่น้องหลังจากใส่แหใส่เบ็ดยังบ่ได้เนาะ ใส่หม้องบ่ได้อยู่น้ำเซเฮาก็มาหาปลาอยู่น้ำห้วย มื้อนี้ก็มาหาอยู่หน้า หน้าน้ำท่วมครับพี่น้องหน้าที่เฮาเลี้ยงงัวเนาะ ที่ที่ร้านซ้ายใต้ตันเฮาเลี้ยงงัวอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันเนาะ พวกพี่อ้ายเพิ่นมาบ้านแฮบางทีเดียวแหละปลาคอตกง่ายมัน มื้อนี้เฮากวดใหญ่มาแก่แล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปรอลุ้นนำกันว่าสิมานหรือบ่บ่เนาะ มากับตากล้อง
สวัสดีลุงว่าเอาอ่ะ
เออ นี่พี่น้อง น้องตัวนี้บางปีกายปีซื่นเฮาจูบกับทีมงานวารอนวาเอเนาะมันจนนอนเผาพอดีสองคืนสองคืน ปีนี้สองสามปีเดี๋ยวไปจูบพี่น้องเพราะว่าอ้ายเพิ่นเอาเหือลงเนาะเหมือนเฮาก็สิมาสอนเครื่องนึงเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันว่ามันสิมานหรือบ่พี่น้องเพราะอะไรปลาคอ กวดตัวนี้เป็นกวดใหญ่ปลาสอกปลาซิวบ่ถือเลยพี่น้อง ถือกับพวกปลาดุกปลาคอเนาะ เป้าหมายหลักก็เฮาสิ อยากได้ปลาดุก ปลาดุกไปเฮ็ดหยังไปเสียเบ็ดพี่น้อง เสียเบ็ดปลาเครื่องเนาะ เฮ็ดจังได๋เว้ยลงนี่ดอกเอาเหือทางนี้ออกเนาะ
เออเอาเหอะออกก่อนแล้วก็ไปได้นะ
นี่ปลามันหลายได้อยู่นี่เฮ้ย
บ่ไปได้แต่หุ่นก่อนแล้วจึงเอาเหอะออกปลามันหุ่นหุ่น
นี่แหละนี่ปลามันก่อนกันอยู่ของเลิกๆนี้
พูดไปพูด ปลาคูอยู่ฮะฮะ โอ้ไปซาน้ำผมมึงฮะ
ช่วงทำ
ไป
เอาเดียว
ไปไล่ปลา
เฮา
เออก็ลงลงกัน
เฮาก็มากับพวกวิชาการเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่น
ไปไปไป
ปกติเพิ่นว่าสิได้ปลามาต้มกันอยู่หม้องเดียวเฮาก็กวดตักเอา บางปีทมิตรทำอเอาเหอะลงจูบพอดีได้กับผู้หนึ่งปลาลูก
น้ำอุ่นเนาะบ่บ่เย็นพอดี
ปลาลูกปลาขอ
ลงมาติพุ่นในเสื้อครับ
เนี่ยมารอลุ้นนำกันพี่น้อง เฮายอมนะพี่น้องหาปลาอยู่นำซิใส่เบ็ดบางเช้านี่ก็บ่ถือพ่อโต มองก็บ่ถือมองสามหัวก็บ่ถือพ่อโต มาเดี๋ยวมารอนี่คันมาหาอยู่หัวอยู่ห้อง ไปอีกแล้วน้องนี่ไปอีกน้องผ่าเอื้องนั่นสองน้อง ปลามาแต่พุ่นน่ะพี่น้อง เอาเหอะลงไงเนาะ ขี้เหงื่อร้ายขี้เหอะร้ายเพราะว่าอ้ายเพิ่นเอาลง ไม่แก้แต่ครึ่งหนึ่ง
แม่ป้าแต่
เดี๋ยวมารอลุ้นน้ำกันพี่น้องมานเลยนะเพราะว่าเฮาเหอะออกหนึ่งปลาเต็นโดดโดด
ข้างหน้าเออข้างหน้า
หมดจำได้ก็ได้ จิปุด
ยังก็
หมดจำลุ่มได้ก็ได้เอาลงเนี่ย
ยัง
ลงลงลุ่มก็ได้หมดจำได้ก็ได้
จำแจ้ร้ายเออ
ไม่
เอออาจจะไปดอก
คน นะ
เออ ไปดึงที่ไหน
มาว่าที่เหรอ
ไม่ไหวแค่นั้นกูบอก
พี่เอาผมเลย ลูกชาย
แต่มันจะพาไป
โลดข้ามบ่ เนี่ยมารอลุ้นน้ำกันเนาะว่าสีได้หรือบ่ ว่าสีได้ปลาข้อไปต้มกินได้บ่เนาะ น้องทำอิฐขึ้นมามันถือได้ร้ายเกิดน้องที่สองก็จะ ร้ายเลยพี่น้อง
ตัวต่อ ว่ามันคือจมอ่ะ
ถือกล้าเลย
เออมัน งามใหม่นะฮะ
ไปไปเรื่องไปพูดมันของนะไปไป
เจ้าโอเน่
ไปไป
กู
เดี๋ยวได้ได้ไปได้ได้
โบยามดึงมีงามใหม่เบิ้งนี่จับดิใครจะดึง คน
พูดเอาตึงอ่ะเจอ
ไปดึงงามใหม่มาก ไม่บอกเอางานเก๋
ของเขาควร
ไม่ได้ขาดเลย
สิ้นไปนะสองสามตัวเนาะ
ได้
นี่ก็ได้นี่
โอ้โหเออหาใหม่ก็
โอ้
ตึงเอาไว้ ดึงขึ้นได้ลง
พูดพูดอะไรที่พูดกันวะพูด
ใช่ อย่าพาอย่าพา ง่ายง่ายง่าย โอ้นะ
พูด
โอ้ออกมางาใหม่เบิดไป
โอ้แก่แต่ว่ามันสีใจประหยัดมันอะไรมันมันจะเรื่องหนัก
โอ้ยเอ้ยบ่เห็นหรอกเที่ยง
มันมีหอดป้านะนี่ที่มันเพิ่งเบิด ว่าตัวเนี่ย ที่จะไปอยู่ไสอยู่ไส
ในตัวเดียวอีก
นี่นะนี่มันนี่ที่นี่นะ กบ
กบกบกบ โอ้ป่าเวลา
ข้างล่างอีกตัวหนึ่งมันจะกบ
ป่า
ลูก
นี่เลย ไปพูดพูดดีๆสร้างดีๆเลย เก็บไว้ในพูดมันดอก
หมวยมึง
มันนี่ขี้เหอะได้พี่น้องเลย กบตัวเดียว ปลาได้อยู่เนี่ยปลามันหนักไม่เยอะ เยอะนี่หน่อยหน่อยพอดีตีนเพิ่งนะพี่เอ่อสร้างสร้างกี่อย่างออกแล้วเรียบร้อยเนาะโอ้เป็น ได้ซ้ำนี่พี่น้องเรียบไปน้องน้องกลางหน้าเนาะ
ก็เกือบไปแล้ว
ไป จับไปยากไปเกิดปะ เอาเกิดก็ทงโทรศัพท์อายเด้อ เสียนะ
ครับผม โอ้ย เราไปนอนอยู่ด้วย
ไป เดี๋ยวไปน้องกลางหน้าพี่น้อง มามันสิได้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวไปรอลุ้นน้ำกัน น้องที่ทำอิฐนี่บ่ได้แล้วแหละ ได้กบตัวหนึ่งกับปลาหน่อยสี่หาตัว ตอนนี้ก็มาน้องกลางหน้าพี่น้องน้องตัวนี้ตัวเผิงก็กอยมาสอนตอนนะ กับอายห้องกับลานฮะเนาะ นี่คืนมองนี่ เอาไปลงอยู่แจ เลือกตัวมองเดียวเนี่ยน้อง ป้าเขานะมาจากนั้น ตะกี้ปลูกบักพริกบักทั่วค่ายในสวนนี่นะ โอ้ละหวานแฮนะจังไหนจังไหนมาคอยใหญ่เนาะ คือว่าเสียนเด้อเติบนะ เนี่ยเรื่องนี้แหละน้องมันแปลนเนาะมันมีงัวเนาะ คันมีขั้วนี่คุ้นเนาะหนามเนาะ เอาสิเอาสิ กูเห็นเตะเห็นยังเลยเนาะ
เอามาน้องที่สองเนาะน้องตัวนั้นมีขี้เหอะได้
กูต้องเล่นด้วยเนาะ
ไอ้ Sakon
ปลาอยู่ในป่าเนี่ย เอากบนะ หนาตั้งหนาเดี๋ยวดู มันหนักเออ ติดก่อนได้ฝึกไปพอกันตอนขึ้นเลย
ไปบอกกันตอนขึ้นเนาะ
โอ้ยโอ้ย ขึ้นสิบ่พอ
จับบ่ซ้อนติ นี่ครับอืม
โอ้
อิหยังหาไม้มาอีก เอาอยู่วังแดงก่อไม้
มันเอาเออเนี่ยมาอีกเกียรติยิ่งนัก
โอ้ งาม
เต้นน้องหนึ่ง ปลาตัวเดียวนี่น้องก็เต้นไปซับ
เดี๋ยวแก้ใหม่ได้เนาะ
เออ กบไหลเถอะ
เอาเลย เอาเลยครับปลาตีนนี่ดี โอ้งามอ่ะ คือเขาจังไง
อืม
เนี่ยงาม งามอ่ะเว้ย
เป็นที่บ่มีงามอะ
เนี่ยเดียวเนี่ยกอมากกูว่าเพิ่งเลยที โอ้ โอ้มันติวลงเลยเนาะ เอา ลงผ่าน
ปลาข่อส่ำแขน
ปลาอะไรนะปลาใหญ่จักดีอย่างเลย โอ้พยานมันติวลง
เอาบ่
พี่ออกแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าลึงบ่ฟ้า บ่ขึ้นเลยที่มันสิบ่ โอ้บาดขา เดี๋ยวเขากดงานใหม่ก่อน
ปลาตอง
ปะโคได้โดดบางอย่างเนาะ
เออ
โอ้โอเค
ตัวเดียวจากนะ
มีอยู่
อุ้ย
เออเยอะก็รู้
อย่าพาอย่าพาติละมันท่านได้ตีนมันสั่น
เกือบเกาะ
เอาไป โอ้ เหี่ยวลังกะซีมา
เฮ้ย
อย่าหอกดึงเลยติละ
โอ้
ดึงก่อน ดึงขึ้นเลยไว้ดีนะมันสิสุดเลย
เอามันดึง
หลายอยู่นี่ดึงขึ้นก่อนอยู่ป่ะมันพอได้อยู่แกอีกบาทหนึ่ง ดึงขึ้นก่อนมาให้มันยะนะมันยะมันสิออกกันตีน
โอ้ยกูกระลึงอยู่นี่เด้กูคุบปลาปลาอยู่นี่มันเข้ามานี่
บ่คุบมันออกที่สุดเลย
ปลาก่อนจะพูด
ดึงเตรียมย่อปลอมขึ้นเด้อพวกแกเด้อ
สาม
ตามก็ย่อย่อนี่
ดึงเลยก่อน โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ตายออกแล้วออกแล้ว
โอ้ โอ้หมดเลยโอ้มันจะได้ออก
โอ้ยออกแล้ว
ปลาอย่าง
มันเห็ดยังวะมี
ออก หัวมันอยู่ทางโน้
โอ้
ปลาอย่าง
โอ้โห
ดึงที่เนี่ย โอ้
ออกแล้วตัวใหญ่ตัว ได้แต่ตัวนี้โน
เหลือใจเลยกู
จับคืนนี่ดิพุทธนี่ถือนี่เอาเลยถือนี่ ตัวใหญ่โอ้โห
เออพี่น้องเอ้ย
อ่าสวัสดีนะ อ่าเจะเอ้ย
นี่นี่ยังอยู่อีก
เดี๋ยวเราทำ ทำของหมกพุด
เรียกเรียกก่อนหิน
เดือเรือทำของหมกพุด
แก้แบบนี้นี่ได้เด้เพราะว่ามันเขาแก้มาเบิดเด้อคุณทำใหม่
นี่นะอะไรสั่ง
เรียกก็คู่
โอ้ตัวใหญ่คุบมันอยู่โน
ครับ
เอ
จับบ่ญาติชุมนี่ออกอีกกันเด้
อ ขันจะจับกันไล่แล้วมึงจะไปคูบเอานะจับขอแย่งโต๊ะเขากันนะ
มันมันถือกับขามันเอง
โอ้ของน้อย
โอ้ยขอยปล่อยมันก่อนเนาะเนาะ
อืม
เฮ้ยจะไปเอามันไว้ฮะ
ห่วยก็ปล่อยมันไปแน่ไว้เสียมันเด้อ เนอะ
แกอีบัดนี้งานใหม่บ่มี
ปลาตัวเดียวแกเอาปลาตัวเดียวฮะ
โอ้มันออก
มันมีหลายโตเลยวันนั้นสิแกเอามันเลย
พี่น้องปลานี่นะ
ก็พอได้อยู่แกอีกบัดนึงมันนักตัวหินนี่
ก็บอกมันหนัก
มันเนี่ยมันเพิ่งนักกะซีกับมันน่ะ
ปลาคอไม่จะ ใส่งามๆนะปลาคอเนาะ
เพิ่งนักกะซีนี่กับมันน่ะ
เนาะ
มีแต่มาขอ
ตัวเคยคูบไปในตัวหนึ่งเอาเอาเฮ็ด ทกทก
ต้องตีตั้งสี่บาทหน่อยหนึ่งโอ้
เก็บไปสาม
สองพี่น้องว่าที่สองเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นกัน อุ้ยแขนเสือเอ็นขาสูงด้วย คุณตด
ก็เอ๊ะฮะเพื่อ โอ้
เอาอยู่ที่
อันนั้นนึกเด็ก
ฮะ
นึกดี
ได้หรอที่นี่
มันยะแน่เนี่ย
ฮะยังฮะตีนะเถอะเสียไปใส่แต่ตีนนะ
ก็ยับขึ้นมาตีแหละยับขึ้นมาถึงตี
งอเอาดีๆเลยเฮ้ย
ยับขึ้นมาถึงมันดึกเลย
เนี่ยคือมาถึงนะ
เออ
อ่ะ ดึงอ่ะ
เออพูดเฮ็ดงานไม่โดดพี่เนาะ
มัน มันเพิ่งเพิ่งขึ้นเลย เพิ่งแล้วเนาะมันอะไรมันมันบ่มันสั้นเดี๋ยวมันบ่ นึกขึ้นได้แล้ว
ตามเต็มอยู่เลย ก็ลูกบ่มีแน่นอนเนี่ย
มันสิเหาะหรือบ่
อันนี้คือนี่สูงนี่ได้ปลอมเนาะ ไม่เห็นโดดเนาะเนาะนอนเฝ้าไว้แล้ว
มีอีหยังตีมากี่โต
เห็นตัวหนึ่งสองตัวไปติ
จับไปเลือดซะโอ้ลังกะซีมาอีกแล้ว
อ๋อ
โอ้
มาต่อท้าย
ออกหมดแล้วลังกะซีออกมานี่ นึง โอ้สิบาทค่าเฮาเด้
ลงมันผ่านลงเนาะ
ออกมาเลย จับจับปลานี่ปลาดุกครับปลาโค โอ้ เนาะผูกตีนมันอยู่ดุ มาจับนี่นี่จับปลานี่ก็
คุณน่ะมันเฮ็ดจังได๋เนี่ยเฮ้ย
ลังกะซีจะบ่เฮ็ดจังได๋เด้อ
เฮ้ยมันเนาะเฮ็ด อู้เฮ้ย
เบิ่งติลังกะซีมาสิให้เขาเฮ็ดจังได๋ล่ะมันก็บาดกันแล้ววะ
เออเออเออ
ยังไปยังมาไป
ยังย่างอยู่ยังย่างอยู่
มันก็ว่าคือ
บ่ตีนมันอยู่ตรงข่อยแล้ว โอ้ ดูลังกะซีนี่จ้ะ ไอ้สัส
ที่สองก็ยังมีรังกะซีคือเก่าเฮ้ย อุ้ยปลาคอใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่มันหลอดเบิดเนี่ยว่ามันมันอ่า มันเพิ่งมีลังกะซีในนี่มันเพิ่งมันกระโดดแน่นอน โอ้ นี่เนาะ ตัวสีเบิดยังสดมาใต้ดินพวกลังกะซี
อยู่แล้วเนาะ
สมมติว่าชีหนึ่งหนัก
เออ คือจะ
นักมัน
ตัวบักใหญ่ได้มึงปองเขาฮะ
ปลุกปลุก
ใช่ปะลูก
อันนี้ปลุกหน่อยพอดีเวท
แล้วนี่ตัวใหญ่ของมากล
เอ้าเขาตัวใหญ่นี่เลยตอนเขาจับมันบ่ถือ ไป เดี๋ยวพี่น้องให้ปลาห้ากระไดสั้นเลยนะ ไปไปอีกว่าน้องหนึ่ง
น้องไหน
ฝากเบื้องคนนั้น
แล้วนะ โอ้ดีเลย
โอ้
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
ฉันมันเป็น
กุ๊ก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 
จำนี่เลยแบบนี้นะสองสามตัว
บาทที่สามหนึ่งถึงเอาถือเลยสิ
โอ้มันออกจากอันนั้นแล้ว
ใช่ใช่
ปลา
โอ้ยเผาจับแต่ได้หวยมัน
โอ้โห
นี่นี่
เหมือนกันอยู่ มาหุ่น
ด้านนี้ได้เสียง สามโมงของคุณ
ตามมาหุ่นก็มาหุ่น
โอ้กูกว่าใหญ่กว่า
พี่น้อง
เร็วเจอคน
เจ้าหมดกัน
โอ้เที่ยวทิมเที่ยวอะไรอยู่ มันจะตายเลย
โอเคเลยเมื่อเลยแน่นี่เมื่อเลย
เมื่อแหละ
เอาอีกเหรอสามบาทไหมพี่น้องอ้วนไปมาพูดสามบาทแล้วน้องตัวนี้จังไหนป่า
โตต้นโตมันได้ตัวมันออกตัวที่กับโบแมนตัวนี้เลย หน่อยกว่านี้
มื่อไหร่เลยคล้องน้องมาเลยเนาะคนนี้เนาะ
อันนี้นี่นะคุณหน้าป่า
มา ป่า ตัวใหญ่ อ่าพี่น้องเลย บาทที่สามที่สี่อู้ น้องที่สี่เออน้องที่สาม กูยังว่ามาปะเอามาปะคอใหญ่ มันติงขา
เบิ่งติ
เพื่อติงขากูนี่นะ
อ๋อสองสาม จับนี่ให้
จับเอาเนี่ยเอาไปพี่
เขาเลยมันรอดเลย
เข้าป่าเลยนะ
กระดูกใหญ่นี่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
จานนั้นมาสิ
เด็กนี่อายุได้บัดนี้ไอ้น้องเนาะ น้องพ่อเฒ่าเขาเองเลยพี่น้องเลย น้องพ่อเฒ่าเขาเองเลยตัวนี้
เนี่ยคือไปที่ที่ที่ อ๋อพออยู่นี่แหละมันจับเลยอยู่นี่
เอากระสอบมาพูด จับเอาแม่ปลาใหญ่ฮะฮะ เกือบไปเรื่องหนึ่งเนี่ยค่ะภาพอื่นเนาะ
กระสอบ
ปะตอง
จับกระสอบสาม
ไม่สูงนี่
บอกใส่เวทกระไดปะตองเนาะ
อืม มาพี่มาพี่ อ๋อ
ปลาดุกนะ ปลาดุกพัด
อันนี้อันนี้
ปลาดุกพัดมา
ปลาดุกปลาดุกหน้าอันนี้เนี่ย
คือปลาดุกพัดเนาะ
เออปลาดุกพัดเนี่ย
มันไป
มามาเก็บเก็บ
ไม่ใช่
ตบ
โอ้ลายนะ
ตบตัวคงมันโดนปลาดุกนะ
บ่ตัวนี้บ่เคย
เออนี่เขาอยู่นี่ใช่สิได้
นั่นเนาะ
ว่าจะถ่ายนะมันจะดู
นี่นะนี่ดวง
คือ กินหยังต่อ
จะอยู่ใส่อยู่วางขี้เหงื่อนี่
อืม โอเคเลยฮะมีแต่ปลาดุกเนาะ
เอ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่เด้
ดี
โอ้ มามาเก็บเก็บ
หลับแล้วก็ขึ้นไม่ได้
ได้แล้วซั่น อ๋อพี่น้องเอ้ย ปลาดุกปลาดุกกับว่างตำกัน โอ้สั่นมึงยานปลาข้อใหญ่ไป
สั้นคือกัน
เก็บเก็บเก็บผ้าเมื่ออาจจะกินข้าวนะ ปลาดุกเนาะ อย่างนั้นปักมือตอนสิเมื่อกับพ่อ ไปพี่น้องเดี๋ยวเก็บปลากันเนาะ อ่าพี่น้อง เดี๋ยวถอกปลาให้เบิ่งเนาะ นี่ของแท้เลยนี่ อันนี้ครับ โอ้ โอ้ หุยหุยหุย หุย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  ปั่นจังได๋บ่เฮ้ย เดี๋ยวปั่นกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวสกลสิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องพอพ้อกัน อี พี หน้าเนาะขอบมุกขอบใจที่เข้ามาเบิ่งเด้อ